เขาด่าคือเขาด่าเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วการด่าของเขานึกอยากจะด่ากูก็ด่าตีสาม ตีสามก็ด่านึกตอนไหนได้ก็ด่าด่าไม่มีเหตุผลพอเห็นถมที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เกิดอาการแบบหงุดหงิด หงุดหงิดไม่มีสาเหตุหาสาเหตุไม่เจอก็ด่าหาเรื่องด่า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  ด่าแม่ เสียหายหายเลย ด่าแบบหน้านู้นหน้านี้หน้าของผู้หญิงอะไร
เข้าไปเก็บไปเลย เอาเฉพาะ
จาก โรงเรียนประมาณสักเกือบ5 โมง ก็เห็น ไอ้ผู้หญิงอะ มันตะโกนด่าลั่นเลยลั่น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 เลย พี่ก็ ด่ากันเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็พี่ก็ ฟังกันแล้วก็ได้ยินเขาด่าคือเขาด่าเป็นกิจวัตรประจำวันอยู่แล้วการด่าของเขานึกอยากจะด่ากูก็ด่าตีสาม ตีสามก็ด่านึกตอนไหนได้ก็ด่าด่าไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า เหตุที่ฟังจาก น้องคนนึงเล่าให้ฟังว่าเขาเห็นมาถมที่ มาเห็นมาถมที่แล้วคนเนี้ย พอเห็นถมที่เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เกิดอาการแบบหงุดหงิด หงุดหงิดไม่มีสาเหตุหาสาเหตุไม่เจอ
นั่นเป็นเพื่อน <chuckles> น่าจะสูงกว่าแล้วไงต่อ
นั่นแหละหงุดหงิดโดยหาสาเหตุไม่เจอแล้วก็ด่าหาเรื่องด่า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  ด่าจนแบบ ยังไง แล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง หยุดไปพักหนึ่งน้องชายก็คือไปอาบน้ำก็คือปกติกลับมานี่ก็คือด่าอีกรอบนึงนะลั่นลั่นลั่นเลยอะ ด่าแม่ เสียหายหายเลย ด่าแบบหน้านู้นหน้านี้หน้าของผู้หญิงอะเนาะ
เขาอยู่กับใครอะคะ
เขาอยู่กับแฟนเขา
สองคน ปกติเขาด่ากันประจำด่า
ด่าทุกวันตอนเช้าเขาก็ด่าเขาด่าเป็นกิจวัตรประจำวัน
เป็นประจำ อืม แล้วยังไงถึงได้เป็นฟิวส์ขาด
มันเหมือนแบบด่าไม่เลิกอะมันสามคือเขาจะต้องนอนแล้วอะ
ค่ะ
คือปกติ2 ทุ่มกว่าเนี่ยเขาต้องนอนแล้วเพราะว่าตอนเช้าเขาต้องไปขายของ นั่นแหละ น่าจะเป็นอารมณ์ที่แบบมันอารมณ์มันคือแบบ คือมันไม่เลิกอะ เข้าใจเปล่า คือด่าไม่เลิกเลยอะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 21 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ และคุณผู้ชมสามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ